สวัสดีครับ ผมสำเริง พุมมา รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครนายกครับ ครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้บริหารระดับสูงทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสมานำเสนอแนวคิดในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนำเสนอประวัติการทำงานนะครับ ปี 2558 นะครับ ถึง 2560 ดำรงตำแหน่งผู้จัดการกฟส.บ้านนานะครับ ปี 2560 ถึง 2562 นะครับ ดำรงตำแหน่งรจกทกฟอลำลูกกาครับ ปี 2562 ถึง 2564 นะครับ ดำรงตำแหน่งรจกทกจนครนายกนะครับ ครับ อย่างที่ทราบนะครับ ว่า กฟจนครนายกนั้น ค่าแรงกิ้งต่างๆเนี่ยค่าเป้าหมายต่างๆเนี่ย นครนายกก็เป็น อยู่อันดับท้ายๆของตารางนะครับ ซึ่งเขตเรามี 25 จุดรวมงานนะครับ ของเราก็ครองตำแหน่ง 25 มาโดยตลอดนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันภายใต้การนำของท่านผู้การวินัยนะครับณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แรงกิ้งนะครับของกฟก.1 นครนายกก็มาอยู่ที่อันดับที่ 15 นะครับของ 25 นะครับ อันนี้ก็เป็นผลมาจากนะครับการร่วมมือร่วมใจนะของพนักงานทุกท่านนะครับ โดยการนำของท่านผู้จัดการนะครับ ครับสำหรับแนวคิดในการทำงานของผมนะครับ ก็มี 2 ประเด็นใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าดูแลด้านเทคนิคต่างๆตรงนี้ ประเด็นแรกคือ ทำอย่างไรครับ ไฟไม่ดับครับ ประเด็นที่ 2 ทำอย่างไรครับ ผู้ใช้ไฟจึงเกิดความพึงพอใจนะครับ ขออนุญาตขยายความของประเด็นแรกก่อนนะครับ ทำอย่างไรถึงไฟไม่ดับนะครับ ก็เป็นที่ทราบอยู่กันนะครับว่านครนายก เป็นเมืองต้นไม้นะครับ ต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็ระบบจำหน่ายเสื่อมโทรมนะครับ มีสายเปลือยเยอะนะครับ อันดับแรกเราก็เปลี่ยนจากสายเปลือยนะครับ เป็นสายแสกนะครับ เป็นสายแสกนะครับ อันดับที่2นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์สัตว์ครับ ก็เช่นติดตั้งTR 202 ครับ barrier นะครับ cover ต่างๆนะครับ แล้วก็ติดหนามกันนกเนี่ยครับ และ snake guard ด้วย รวมถึงเทคอนกรีตหุ้มโคนเสาด้วยนะครับ อันนี้เราก็ทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังมีไฟดับอยู่นะครับ ก็ปีนี้โชคดีนะครับ ก็ ทางนครนายกเราของงบประมาณต่างๆ ไปที่กฟก.1ครับ ก็ได้รับการจัดสรรมาทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสายเปลือยเป็นสายแสกหรือเชื่อมโยงอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ได้รับจากการจัดสรรมามากมายนะครับ ซึ่งก็ ตั้งไว้นะครับ ตั้งความหวังไว้กับทีมงานนะครับ โดยการภายใต้การนำของท่านผู้การวินัยนะครับ ว่าในปี 2564 นะครับ เราจะต้องขึ้นไปอยู่ที่ อันดับ 1-5 นะครับของเขตนะครับ ก็ทุกคนมีความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับ ครับ อันดับที่2นะครับทำอย่างไรนะครับ ผู้ใช้ไฟจึงเกิดความพึงพอใจครับ นอกเหนือจากที่ว่าสำนักงานไฟฟ้าเรานะครับ เป็นสำนักงานที่สวยนะครับ ที่ดีสะอาดนะครับ เคยผ่านการ ทำกรีนออฟฟิศมาแล้ว ไฟฟ้าโปร่งใสมาแล้วนะครับ ครับ นอกจากนั้น เราก็ยังมีนะครับ มีกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มเราใช้ชื่อว่ากลุ่มข่าวสาร PEA นครนายกครับ เกิดเป็น LINE Open Chat นะครับ อันนี้ก็รับสมาชิกได้ถึง 5,000 คนนะครับ ปัจจุบันเราก็มีสมาชิก 1,759 คนครับ ณ วันนี้นะครับ ซึ่ง กลุ่มข่าวสาร PEA นครนายกนี่ครับ มีประโยชน์มากครับ ประโยชน์อย่างไรนะครับ ผมคิดว่ามีประโยชน์มากสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครนายกครับ คือเวลาไฟดับนะครับ เวลาไฟดับเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาเลยทันทีนะครับ หรือไฟตกตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาแจ้งเข้ามานะครับทางไลน์นะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าบริเวณไหนไฟตก บริเวณไหนไฟดับ เหมือนเช่นว่าเมื่อเช้าวันนี้ครับ เมื่อเช้าที่ว่านครนายก มีสายขาดฟีเดอร์ 7นะครับ บริเวณตรงหน้าธกส.นครนายกครับ พอสายขาดปุ๊บเราที่ล็อกเอาท์ผู้ใช้ไฟก็ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มไลน์ข่าวสาร PA ของเรานะครับ ก็ได้เห็นได้ว่า ก็ได้เห็นเลยว่าเรามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราก็จะไปหาจุดตรงนั้นได้รวดเร็วนะครับ ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ถึงว่าในกลุ่มข่าวสาร PEA เขายกนะครับ จะมีคนแจ้งเข้ามา ตลอดนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าถึงปลายปีเนี่ย กลุ่มเนี้ยก็จะมีคนแจ้งมาน้อย เนื่องจากว่าเราได้ทำปรับปรุงระบบจำหน่ายนะครับ เปลี่ยนสายเปลือยเป็นสายแสกติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย หรือแม้กระทั่ง ไฟตกไฟตกเราแก้ปัญหาได้ครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็ โดยได้รับเนี่ยความสะดวกสบายจากกลุ่มนี้ครับรวดเร็วด้วยนะครับ ครับ ก็จากการที่ทำงานมาเลยครับ ของนครนายกครับ ก็ทำงาน ภายใต้นะครับขับเคลื่อนค่านิยมของกฟผ.ครับ ซึ่งมีปัจจัยด้วยกัน 7 ปัจจัยนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ว่าทัดสมัยก่อนเป็นทัดพัด E นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นทัดเต็ดนะครับ นครนายกมีทุกตัวครับ ไม่ว่าเป็นตัว T ตัว R ตัว U ตัว S นะครับ ตัว T ตัว E ตัว D นะครับ มีทุกตัว แต่ผมว่านครนายก มี2ตัวที่ว่ายังต้องพัฒนานะครับ คือ 1 ตัว T ครับ Teamwork ตัว Teamwork ถ้าเกิดเราทำดีๆนะครับ ผมคิดว่าไฟตกไฟดับและสร้างความพอใจต้องดีกว่านี้เยอะๆนะครับ Teamwork ถ้าเกิดเราทำกันได้นะครับ ก็จะเห็นว่า พนักงานทุกคนก็ทำงานอย่างมีความสุขครับ แล้วก็กล้าแสดงออกในเรื่องความคิดความเห็นต่างๆนะครับ ต่อมาครับตัว E นะครับ engagement ครับ การทุ่มเทเสียสละนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดทีมเวิร์กดีนะครับ ทุกคนมีกำลังใจทำงานเนี่ย ผมว่าการทุ่มเทเสียสละคงไม่ยาก นครนายกมีคนดีเยอะครับ มีคนเก่งเยอะ แต่เพียงว่าปัจจุบันเนี่ยต่างคนต่างทำครับ ไม่ได้เอาความคิดมาหลอมรวมด้วยกันครับ ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำตรงนี้ได้เนี่ย เป็นสิ่งที่ดีครับ ดีต่อ ไฟฟ้านครนายก ดีต่อผู้ใช้ไฟ ดีต่อภาพลักษณ์ขององค์กรเรานะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ หลายคนนะครับ ก็พยายามช่วยกันนะครับ ช่วยตรงนี้ ผมเชื่อว่าสิ้นปีเนี้ย สองตัวเนี้ยตัว T กับตัว E นะครับ Teamwork กับเรื่อง Engagement เนี่ยภายใต้การนำของท่านผู้การวินัยครับ ผมคิดว่าคงจะพาคนยกให้ทำ เจ็ดปัจจัยตรงเนี้ยมันจะได้สมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ ในความคิดผม ครับ ก็ ผมก็ได้แสดงแนวความคิดการทำงานของผมมาระดับหนึ่งแล้วครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ ต้องขออนุญาตนะครับ แล้วขอขอบคุณท่านผู้บริหารระดับสูงครับ ที่ให้โอกาสมา เสนอแนวคิดต่างๆนะครับ ถึงจะเป็นเวลาเพียงเล็กน้อยก็จริงนะครับ แต่ก็ยังได้แสดงความคิดเห็นออกมานะครับ ขอกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ